สวัสดีครับ อยู่กับผมก่อนนะครับ วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ <coughs> หกร้อยแปดสิบเก้า ใช่ไหมวะ เออ ใช่แหละนะ ก็ตอนนี้ผมก็เล่นด่านไอ้กาโลนี่นะครับเพิ่งเพิ่งเล่นนะเพิ่งเพิ่งเล่นนะครับ ใครที่ยังไม่เล่นก็ไปเล่นกันด้วยเนาะ อันนี้มันแจกเพชรดีมากนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ใช้แค่พลังงานลงเองนะครับ <coughs> ก็ตอนนี้พลังอยู่ที่สิบล้านหกแสนนะครับ ก็ยังตามหา speed ยังไม่เจอนะครับ นี่นะ ก็รีไปเยอะแล้วอะ speed ยังไม่มาเลยนะครับ ก็เรื่อยๆนะ ไม่ไม่รีบนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้เน้นพลังแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ไม่ได้เน้นนะ อืม ยังยังไม่ได้เน้นพลังนะครับ ถ้าผมจะดันผมก็น่าน่าจะดันได้อยู่แหละนะ ของใน ไอ ดี มันก็มีอยู่มั้งนะ ก็คือเมื่อวานผมไม่ได้อ่านเซิร์ฟนี้นะครับ <coughs> ก็ผมก็จะรวบเป็นสองวันเลยนะครับ ว่าผมจะบอกเมื่อวานผมไปทำอะไรมามั่งนะ เออ เมื่อวานนะครับ ผมก็ไปลงไอ้การ์ด buff มานะครับ นี่ได้ของฮีโร่มานะครับ ก็เป็นการ์ด buff สีทองเลยนะ ได้ได้ดีมาสองอันนะครับ มีโจมตีกับเอ่อโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะ ของเทคนิคนี่มันมันมาได้ยังไงเนี่ย โอ้โหทำไมมันเยอะจัง เฮ้ยไอไอดีนี้ลูกรักปะเนี่ย ลูกรักเทคนิคปะเนี่ย โอ้โหทำไมมันเยอะจังวะ ไหน อันนี้ก็มี อันนี้ก็มี สายต่อสู้ไม่มี <coughs> ก็เป็นของฮีโร่นะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ลง detail เยอะนะครับ อ่า ไม่ ใส่ใส่ไปเลยแล้วกัน ถ้ามันได้ เอช พี นะครับ ผมก็จะโยกไปให้กาโร่เลยนะ อ่ะ เรียบร้อยได้ เอช พี โยกไปให้ เอ้ย ยัง ยัง ผม ผมยังไม่โยกไปให้กาโร่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ของมันหมดนะ เออ ผมไม่ได้อัพต่อนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีนี่นะครับ การ์ด buff ตรงนี้นะ การ์ด buff อ่า มันมาแล้วนะครับ ก็การ์ด buff ปีศาจนะครับ สีทองนะ ตอนนี้ผมพยายามจะรีหา speed แล้วนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมนะครับ ของมันหมดนะฮะ ของมันหมด ก็เป็น เออ เป็นเรื่องของอนาคตละกันนะ เออ <coughs> ก็วงล้อนะครับ ก็หมุนเอาเพชรนะครับ ก็ผมคิดว่าพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้เลเวลแปดสิบสี่นะครับ เลเวล เหมือนเลเวลผมมันไปช้านิดนึงว่ะ ใช่ไหมเหมือนเลเวลผมมันไปช้า ผมก็คิดว่ามันมันพอดีนะ เออ เพราะว่าผมเอาไอ้เพชรเนี่ยไปไปซื้อตั๋วดำด้วยนะ เนี่ย วันนี้ก็น่าจะซื้อตั๋วดำสักสามใบนะครับ วันนี้นะ ก็มันต้องซื้อพลังงานนะเออ ถ้าผมแบบคนแบบไม่ซื้อมันก็เลเวลมันไม่ทันคนอื่นนะครับ อืม มันไม่ทันนะ <coughs> เรามาดูด่านดีกว่าว่าเราอยู่ด่านที่เท่าไหร่ อยู่อันดับนะ อยู่อันดับที่เจ็ดสิบสองเลยอ่ะ ดูดิ เลเวลคนอื่นไปอ่ะ เฮ้ย ทำไมคนนี้เขาเลเวลไปเยอะอย่างวะ อืม เออ เลเวลไปเยอะกันแล้วนะครับ ก็อู้ ไปเยอะเกิน นะครับ อ่ะ เราก็ไม่รีบนะครับนะ เรื่อยๆนะครับ เราเป็นสายฟรี เราทน ทนมานิด เอ่อ ทนมานิดคืออะไรวะ ทนมาตั้งนานแล้ว เราทนอีกนิดหน่อยก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ ก็เรื่อยๆนะ เออ <coughs> ไหนเนี่ยมันมีอะไรให้ทำบ้างเอ่ย คือที่ผมไม่ลงคลิปเมื่อวานนะ ลง ไม่ ไม่ได้ลงไอ้เซิร์ฟนี้คือมันไม่มีอะไรทำนะ เออ วันแรกมีอะไรทำเยอะแยะเลยนะ แต่หลังๆไม่มีเลยนะครับ ไอ้ด่านพวกนี้ผมก็เล่นไม่ผ่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่อันดับที่ห้าสิบสอง โอ้ ผมอยากติดท็อปห้าสิบอ่ะ มันทำไม่ได้นะครับ อืม เสียดายมาก ต้องไปรีของอะ รีของ รี รีการ์ด buff ทุกอย่างเอามาให้โซนิกให้หมดนะครับ เพื่อยา speed นะ แต่ผมไม่ทำอะ มันเปลืองเพชรเกินไปนะฮะ เพชรตอนนี้มันต้องใช้เยอะนะครับ ก็พลังงานก็ซื้อเจ็ดครั้งเหมือนเดิมนะครับ ทุกวันเลยนะ ส่วนไอ้พลังงานไอ้กำลังผมไม่ได้ซื้อนะ ผมต้องเก็บไปซื้อตั๋วดำนะครับ ตั๋วบะ ไอ้ตั๋วบัมสิ ตั๋วดำนะครับ <coughs> ก็ไหน อีกสองวันมันก็จะไปแล้วนะครับ ก็ต้องเอาไปเก็บซื้อตั๋วดำนะครับ หาอัพอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะ เฮ้ย ทำไมมันกดไม่ไปวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย มันเสียงอะไรวะ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ เนี่ย เสียงมันร้องอยู่ข้างหูผมเลยนะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับ ว่ามันคือเสียงอะไร เฮ้ย มันเสียงอะไรวะ อยู่ข้างหูเนี่ย อ่ะ โอเค กลับมาละ โอ้ย เสียงอะไร เสียงนก โอ้ นะครับ ก็ เมื่อกี้มันไปถึงไหนแล้วเนี่ย อ่ะ ไม่รู้อะ ปล่อยมันไป อัพตัว อัพอะไรก่อนละกัน เฮ้ย อ่ะ เงินเยอะครับ ก็ใช้ใช้ไปเถอะ อืม ผมก็ไม่ได้ได้มานั่งเล่นแบบนี้ให้ดูตั้งนานละนะฮะ ก็ไอ้ด่านโกอะ ไอ้ด่านโกกับไอ้ด่านไอ้อะไรไม่รู้อะ เนี่ยผมชอบลืมอ่ะเนี่ย โอ้ ผมก็เล่นมันอยู่ทุกวันอ่ะ แต่ผมไม่ได้อ่านชื่อมันอ่ะ ผมกดกดกดอ่ะ นะฮะ ก็ผมก็ไปดูโฆษณามานะครับ อ่ะแล้วทำไมมันค้าง เฮ้ยพี่ชายทำไมมันค้าง อ่ะกลับมาละ เนี่ยเห็นปะทุกคน มันได้เงินวันละหนึ่งล้านเลยนะ เนี่ยไอเนี่ย บันทึกฝึกฝน เออเนี่ย อืม อย่าลืมไปดูโฆษณากันด้วยนะ ตอนนี้มันมีแบบ ไอเขาเรียกอะไรนะ คูณสองดันเจียนมานะครับ ก็เป็นของที่แบบ ช่วยเราได้เยอะนะ นะครับ อืม ช่วย ช่วยได้เยอะเลย อ่า มีตะขาบมาเดี๋ยวผมค่อยไปตีทีหลังแล้วกัน ผมขี้เกียจมาตีในนี้ มันนานเกินนะครับ แล้ววันนี้มีอะไรบ้าง อัปเดตตรงนี้ดีกว่า เอ้ย วันนี้เหมือนผมจะไม่ได้เพชรนะครับเนี่ย เออ เหมือนจะไม่ได้เพชรเลย ก็ยิงชัยกิวนะครับ ก็มาแล้ว เราตีกันเองอีกแล้วนะครับ ไม่ได้ไปเซิร์ฟอื่นสักที มัวแต่ตีกันเองนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ปล่อยเข้าไป อืม อ่ะ อันนี้เดี๋ยวค่อยไปเล่นทีหลังแล้วกัน เอ้ย พรุ่งนี้ผมมีไอ้ ผมน่าจะได้ลงศึกดวลฮีโร่นะ ถ้ามันจับผมไปปีศาจนะ ผมบอกเลย ผมงอมจริงอ่ะ อะ งอมเลยอ่ะ คือสู้คนอื่นไม่ได้อ่ะ ปีศาจอ่ะ ผมไม่มีราชาทะเลลึกนะ ถ้าผมมีนะ โอ้ ไอ้ด่านพวกปีศาจพวกอะไรเงี้ย ผมผ่านไปแบบเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยพลัง พลังผมคือเยอะมากนะ ไอดีของผมเนี่ย คือระบบหลังบ้านอ่ะ ผมปั้นไว้แบบ หนานะครับ ก็ปั้นไว้เยอะอะ เออ แต่มันไม่ตัวมันไม่ออก โอ้ย ลูกแก้วมันก็ไม่มี ตัวมันมีอยู่นะเนี่ย ตัว เนี่ย ตัวมันอยู่เนี่ย ผมรอจะเล่นมันตั้งแต่เซิร์ฟเปิดอะ ตอนนี้มันวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เจ็ดสิบแปดสิบกว่าแล้วมั้ง หรือหกสิบวะ หกสิบกว่านี่แหละนะ คือสุ่มไปแบบมันไม่ออกให้ผมอะ เออ หรือผมจะคิดสั้นดี เนี่ย เอาเนี่ยไปแลกอะ ไม่เอา คิดสั้นเกินไปฮะ เฮ้ย วันนี้มันเหมือนมันจะมีอะไรมาแจ้งเตือนผมด้วยนะ ตอนที่ผมเข้าเกมมาทีแรกอะ มันอยู่ไหนวะ อ่ะ นี่พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ไออาวุธเฉพาะของกาโร่ก็เข้าแล้วนะ ใครที่มีงบก็ จัดเลย ผมไม่จัด งบไม่มีนะครับ เออ งบหมดอ่ะ งบไม่มีอะดิ อืม เซ็ง เฮ้ยโหมดนี้ผมไม่ได้มาเล่นนานแล้วเนี่ย อุ๊ย อีกนิดเดียวก็จะแต้มสองพันละ อ่ะ เก็บ เก็บแต้มหน่อยแล้วกัน ถ้าวันนี้แต้มไม่ถึงสองพันก็ยังมีพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์ เป็นวันสุดท้ายที่มันเปิดให้เก็บนะ อันนี้ผมไม่ได้มานั่งดันแบบจริงจังนะครับ ผมปล่อยนะ เออ ผมปล่อยให้แบบ คนมาตีหรืออะไรก็ได้อะ ปล่อยจอยเลยนะ คือ ผมสู้คนอื่นไม่ได้นะครับ คือ speed มันสู้ไม่ได้จริงอะ เย่มาก meta นี้ speed คือทุกอย่างนะครับ เพิ่มมาสิบแต้ม มันจะ โอ้ เพิ่มโคตรน้อย อ่า แต่ผมก็เล่นไอ้ตรงนี้ทุกวันนะครับ อืม ผมก็เล่นทุกวันเลยนะ อ่ะ สองพันละ เก็บไว้แลกอะไรดี รูนนะครับ ผมจะแลกรูนตรงนี้นะ สองอันเลยนะครับ <coughs> ก็ด่วนเรียวไทม์ไปถึงไหนแล้ว มันก็ไม่ถึงไหนหรอกครับพี่ เนี่ยครับ แต้มหนึ่งพันสี่ร้อยเนี่ย ผมก็สู้คนอื่นไม่ได้อีกละ อืม speed มันไม่มี คือตอนเนี้ย อ่ะดู ตัวนี้อยู่ไหนวะ เนี่ย ผมไม่มีไอ้เซตนักบวชนะครับ ไหนว่าเซตนักบวช นี่นะครับ เซตนักบวชนะ เออ คือผมไม่มีนะ ถ้าผมมีนะ ผมบอกเลย เอาแล้วมันเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย เสียงมันแปลกๆ <coughs> ถ้าผมมีนะครับ ก็ speed บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็น่าจะสู้สบายกว่านี้ แต่มันไม่มี เป็นอะไรที่เยี่ยมอ่ะนะฮะ ท้อจริงๆเลย แต่ แต่ผมไม่บิดนะ เออ คือผมไม่บิดไปไหนนะครับ ผมยังอยู่ที่เดิมนะ หรือว่าจะบิดให้ดี อ่ะ ซื้อไปอีก ผมซื้อตัวดำไปกี่ใบแล้ววะเนี่ย วันเนี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ ดูคลิปกันเอาเองแล้วกัน ผมขี้เกียจไป นั่งคิดแหละนะฮะ เลเวลผมช้า ตอนเนี้ย เลเวลผมช้า คนอื่นเขาไป แปดสิบสี่ กันหมดแล้วอะ ทำ quest ปั้นตัวละครไปก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบนะ ถ้ามันเลเวล แปดสิบห้า เมื่อไหร่ล่ะ เจอผมแน่ พร้อมลั่นน่ะ
混乱を招くだけだ。
อ่ะ เหลือ quest อีกนิดหน่อย เนี่ยมันเหลือนิดเหลือหน่อยเนี่ยโอ้มันไม่ขึ้นให้วะมันเป็นไร อ่ะเนี่ยผมก็ได้เพชรมาอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย มันหามาจากไหนเนี่ยเพชรเนี่ยมันเอามาจากไหนเยอะแยะวะ คือตัวผมเองอะที่ผมเล่นเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าผมไปหาเพชรมาจากไหนผมแค่เล่นไปเรื่อยๆเพชรมันก็ได้มาเองอะมันงอกมาจากไหนไม่รู้นะ เออ อุ้ยปาร์ตี้สีม่วงเลยนะ โอ้โหโคตรเกลือ ไหนอะฮีโร่ต่อไปไม่ได้อืม ใครอะวะ อืม โอ้ไม่ได้เพชร อ่ะสิบห้าสิบห้าเนี่ยมันมันจะพอซื้อตัวดำอีกแล้วเนี่ย เอ่อ เนี่ยเห็นว่ามันถ้าเรามาในเฮาส์เนี่ย แหล่งฟาร์มเพชรเลยนะผมบอกเลยนะได้แบบผมเข้ามาแป๊บเดียวเนี่ยผมได้เจ็ดสิบกว่าเพชรแล้วมั้ง อ่ะ อ่ะรับของไป เนี่ยในเฮาส์นี่มันแจกเพชรดีนะครับใครที่ มองข้ามก็ไม่ต้องมองข้ามนะเข้ามาเลยนะครับ ทำไมมันไม่ได้เพชรวะมันเป็นอะไรเนี่ย อ่ะเนี่ยมันเพชรเพชรมันพอซื้อตัวดำอีกแล้ว เฮ้ย มันใช่ไหมนี่ อ่ะ ผมก็ไม่ได้ลงคลิปแบบยาวๆมาตั้งนานแล้วนะครับคือมันไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยอ่ะ อันนี้ก็นั่งนั่งเล่นไปเรื่อยๆอ่ะนั่งเล่นไปเรื่อยอ่ะ อ่ะ เฮ้ยเพชรมันหามาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ยมันซื้อตัวดำได้อีกแล้วเนี่ย เฮ้ย
趣味でヒーローをや。
ผมว่าเผื่อๆผมลงหมดเนี่ยมันมันมันเอามาให้ผมอีกอ่ะ เชื่อผมไหม เดี๋ยวผมค่อยไปลงแล้วกันนะฮะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ เลเวลผมช้าเกินไปมันมันช้าไปนิดนึงนะ เออ คือก็น่าจะพรุ่งนี้ ผมคิดว่านะอีกห้าวัน ห้าวันผมเลเวลแปดสิบห้าแน่นอนนะครับก็ ของแดงล้อลั่นเลยนะครับนี่ครับ ไหนวะ จะแอคแต่ไม่มี หายงงเลยนะ นี่นะครับของแดงพร้อมล้อลั่นเลยนะ เออ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ